สวัสดีครับบายใจนะครับ วันนี้เราจะพามาชมเชฟโรเลตนะครับ เป็นเชฟโรเลตโคโลราโดนะครับ ปี 12 นะครับ หรือปี 12 นั่นเอง รถสีดำนะครับ เลือกที่จะทำเบาะสี ดำแดงนะครับดำแดง ตาข่ายนะครับ ผีเสื้อสีแดง นะครับ ตาข่ายผีเสื้อสีแดง สวยมากเลยครับคันนี้ ครับ ตาข่ายผีเสื้อนะครับ เดินตะเข็บคู่นะครับ ในทุกชิ้นงานนะครับ นะครับ ในส่วนของพื้นนะครับ เป็นดำตาข่ายผีเสื้อสีแดงนะครับ ออกแบบให้เข้ากับเบาะเลย นะครับ ด้านหลังนะครับ นะครับโอ้ เท่สุดๆเลยครับ นะครับ ตาข่ายผีเสื้อครับ พื้นนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นชิ้นเดียวนะครับ ชิ้นเดียวยาวจากซ้ายไปขวาเลยนะครับ สวยๆเลยเข้าในทุกจุดเลย นะครับ แน่นอนนะครับ ด้านหลังนะครับ มีกระเป๋า นะครับ กระเป๋าใส่เอกสารให้ทั้งสองด้าน นะครับ สวยเลยครับคันนี้ นะครับ สนใจนะครับ ติดต่อ Facebook นะครับ บายใจหุ้มเบาะหนัง นะครับ Line ID กันนะครับ GUN กัน 6352 สายด่วนนะครับ โทรมาคุยกันเลย 0880088503 สวัสดีครับ จากบายใจครับ